รถเข็นกล่องเหล็กเครื่องมือช่างสุดประหยัดจากทาง jadever นะครับเป็นกล่องขนาด สิบเก้าจุดห้า นิ้วมีทั้งหมด สาม ชั้น ด้านหลังนะครับจะมีล้อยางอย่างดีเวลาจะเปิดกล่องนะครับก็ต้องพับตัวนี้ลงไปก่อนแล้วก็เปิดกล่องได้เลยด้านในนะครับจะมีถาดหนึ่งอันสามารถใส่เครื่องมือชิ้นเล็กๆน้อยๆพวกสกรูอะไรพวกนี้ได้นะครับตรงที่ถาดเราจะมีแถบวัดนะครับสูงสุด สี่ร้อยมิลลิเมตรตรงนี้จะมีมือจับด้วยนะครับไว้ยกขึ้นมาได้นะอันนี้จะเป็นภายในนะพื้นที่สีเขียวเนี่ยเป็นเหล็กทั้งหมดนะครับจะมีแค่สีดำนะครับจะเป็นพลาสติกอย่างเหนียวอย่างหนานะครับแข็งแรงทนทานมากพื้นที่เนี่ยกว้าง สี่สิบแปดจุดห้า เซนยาวเนี่ยยี่สิบสาม เซนสูงเนี่ยยี่สิบสอง เซนเวลาถอดชั้นนะก็ปลด buckle เหล็กสองข้างยกขึ้นมาได้เลยพกพาสะดวกน้ำหนักเบาชิ้นที่สองจะเป็นลิ้นชักมีทั้งหมดสองชั้นนะเป็นแบบแม่เหล็กความกว้างนะ สี่สิบแปดจุดห้า เซนยาวเนี่ยยี่สิบสาม เซนแล้วก็สูงเนี่ย สิบเจ็ดจุดห้า เซนแยกได้สามชั้นเลยนะฮะ ไปดูชั้นที่สามอันนี้จะเป็นบานพับแบบนี้ความกว้างนะครับจะเป็น สี่สิบแปดจุดห้า เซนยาวเนี่ยยี่สิบสาม เซนสูงนะครับสามสิบสาม เซนแต่ละกล่องเนี่ยสามารถคล้องแม่กุญแจได้เหมือนกันวิธีใส่กลับเข้าไปวางให้เข้าล็อกแล้วก็เกี่ยวนี่ล็อกแล้วกล่องนี้ทั้งหมด สี่พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทแข็งแรงทนทานประหยัดใครที่สนใจกดได้ที่ตะกร้าสีเหลืองซ้ายล่างได้เลยหรือว่าจะมาช็อปที่ร้าน Toolspartner ก็ได้นะครับผมสวัสดีครับ